ท่านประธาน สภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธาน ครับผมแปลญัตติมาตรายี่สิบเจ็ด งบประมาณรายจ่ายส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายก ระดับกระทรวงทบวงหน่วยงานภายใต้กำกับควบคุม ของนายกรัฐมนตรี จากงบประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน กรรมาธิการปรับลดไป หกสิบเก้า ล้าน ผมปรับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปด ล้าน บังเอิญว่าสองหน่วยงานที่ผมจะต้องพูดถึงคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานพระพุทธศาสนา มันหน้าหนังสือมันก็ติดกันท่านประธาน ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่า งบประมาณของสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ สามหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าล้าน ปรับลดของกรรมาธิการห้าสิบห้าล้าน ตำรวจกับพระนะ ใกล้เคียงกัน ท่านประธาน ตำรวจ สามหมื่นสองพัน กว่าล้าน ในขณะเดียวกัน สำนักงานพระพุทธศาสนา ได้ สองพันห้าร้อย ล้าน เศษเศษ ในขณะที่พระ สามเณรในประเทศไทยเนี่ย เอาประเทศไทยนะครับ กับตำรวจผมยังสงสัยว่าใครจะมากกว่ากัน พระสอง แสนห้า สองแสนห้าหมื่นรูปเศษเศษ พระนะฮะได้ สองพันห้าร้อย ล้าน ในขณะที่ตำรวจได้ สามหมื่นสองพัน ล้านเอาละตำรวจอาจต้องซื้อปืนซื้ออาวุธพระไม่ได้ซื้อซื้อแต่บาท แต่ผมต้องตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องพูดถึงนิดหนึ่งตำรวจ ตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในหน่วยงาน โครงการจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำไมผมต้องปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธาน เพราะว่า หน่วยงานนี้ไม่ได้ผลในความรู้สึกผมอะ จากการเห็นไม่รู้สึกอย่างเดียว ผมจับในพื้นที่บ้านผม คือปราบปรามอาชญากรรมเนี่ย บ้านผมยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองท่านประธาน เพราะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ยังน้อยไปในความรู้สึกผม เดือดร้อนกันทั่วหน้า พ่อแม่ผู้ปกครอง เห็นแล้วจะปวด ขายดาดดื่มนี่คือการไม่ได้ผลในการป้องกันอาชญากรรมคือยาบ้านี่แหละครับ ที่บ้านผมเลยอำเภอโพนแก้ว ยืนยันเลยครับ เอเย่นขายยาบ้า ทางไปทุ่งนาผม และตำรวจทำไมไม่ไปจัดการอันนี้ฝากเลยนะท่านประธาน ทำไมไม่จัดการผมถามชาวบ้านเหมือนกันแจ้งตำรวจสิแจ้งยังไงเขาบอก แจ้งไปแล้วตำรวจมาเก็บสวยอยู่อันนี้เลยเลยผ่านไปเลยครับท่านประธาน ผมต้องพูดถึงสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ วันนี้ได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเศษแถมกรรมาธิการตัดไปอีกสิบล้าน ตัดไปได้ยังไงนี่ ผมตัดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งหมดอ่ะ เพราะ วันนี้เนี่ย สำนักงานพุทธศาสนาไม่ได้โดยทั่วไป วันนี้มีพระราชบัญญัติ ปริยัติธรรม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ต้องใช้เงินตัวนี้แหละครับ ผมเห็นแล้วว่าน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน พระราชบัญญัติตัวนี้ต้องใช้เงินเอาลูกเอาหลานนักเรียนมาเรียนในระดับประถมมัธยมด้วย เด็กจบป ห้า ป หก มาเรียนที่นี่ครับ ลูกคนยากคนจนท่านประธานท่านประธานก็เป็นเคยเป็นศิษย์วัดแต่ศิษย์วัดระดับมหาวิทยาลัย แต่ที่เอามาเรียนระดับมัธยม หลายโรงเรียนเปิดน่าสงสารต่อรายหัวตกไม่กี่บาท ยิ่งกว่าระดับประถมอีกนี่ผมเลยบอกว่าผมเห็นแล้วเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนี่ ของกรรมาธิการตัดไปอีกสิบล้านนี่ผมต้องฝาก ลูกพี่ใหญ่ผมนี่ปังพุจิ้นว่า ท่านต้องดูแลด้วย ตัดไปยังไงครับ นอกจากตัดวันนี้แล้วมันก็หายไปนะท่านประธาน สิบล้านนี่ทำให้ลูกหลานชาวบ้านซึ่งไม่มีตังจะเรียนต้องมาอาศัยพุทธศาสนา เป็นเรื่องใหญ่ครับท่านประธาน ที่สำคัญอ่ะ ผมต้องกราบเรียนว่า วันนี้ พระเจ้าพระสงฆ์ ในวัดในวาเดือดร้อนกันทั่วหน้า เพราะโควิด แต่ผมก็เห็นคำสั่งของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สั่งให้พระ ในพื้นที่เสี่ยง ก็สามสิบกว่าจังหวัด สามสิบหกจังหวัด งดรับกิจนิมนต์ ผมสงสัยแล้วรับกิจไม่ให้รับกิจนิมนต์ไม่ให้ที่บาทนี่ ให้พระทำอะไร ในกรุงเทพไม่เป็นไร ญาติโยมอาจจะรวย แต่พระที่บ้านผมไปดูเลยครับค่าน้ำค่าไฟเจอกันหมด แต่ก็ไม่รับไม่ได้คือตาย ต้องไปอันนี้ผมฝากท่านประธานฝากกรรมาธิการด้วย ไม่ใช่พูดแล้วเอาไปโยนทิ้ง ฝากพระผมด้วย เขาไม่อยากได้หรอกครับไอ้ที่บอกนะ่ะ สำนักงานพุทธศาสนารองนายกไอ้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาประกาศ จัดให้วัดห้าร้อยเก้าสิบสามวัดเผาศพฟรีอันนี้ก็เป็นปัญหาครับ อาจจะบอกว่ามีตังค์ให้ไม่จริงอะ วันนี้ผมถามเลยไม่มีสักบาท ต้องใช้ศพต่อศพต้องใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้า หลายวัดกรุงเทพอาจจะมีปัญหาแต่วัดในต่างจังหวัดมีปัญหาครับ ที่สำคัญพี่น้องบ้านผมไม่อยากได้หรอกครับไอ้เผาศพฟรีนี่ไม่อยากได้สองร้อยห้าร้อยเก้าสิบสามแห่งนี้ ผมจึงกราบเรียนว่าแม้แต่เงินโควิดของพระ วันละหกสิบบาทเก้าสิบวัน จาก ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้ก็ยังไม่ได้สักบาทอันนี้กรรมาธิการยังยังมาตัดสิบ เปอร์เซ็นต์ไอ้สิบล้านอยู่นี่ผม ใจไม้ไส้ละกรรมแต่ผมไม่รู้นะว่าท่านนับถือศาสนาอะไรแต่ผมนี่พุทธร้อยเปอร์เซ็นต์เติบโตจากวัดขอบคุณมากท่านประธานครับ